ด ปืด วู้ อันอย่างนี่มันงามมั้ยเนี่ย นี่จ้ะ
ผักหวานป่า
ผักหวานป่าแท้ๆนี้
ผักหวานป่าโดยตรงเลย
มาเจ้าผักหวานปลูกบ่
ไม่ใช่ผักหวานปลูกมาจากป่าโดยตรง
โอ้ยมันงามจิ้มเหรอนี้ ป๊า
อันนี้สำหรับ
ด
อันนี้สำหรับสำหรับวันวันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวเนี่ย
เมื่อวานอีกวันนึง
เออ
พรุ่งนี้อีกวันนึง
โอ้ยกิโลเท่าใด
ฮะ
กิโลเท่าใด
กิโลหนึ่งอ่ะไปแค่เจ็ดสิบบาท
หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
โอ้ยมันงามเต้าดูกว่าโอ้โห อันนี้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 ตะ มันมันมันงามเลยมันแดดท่อนแดดวนมันอย่างนี้นี่
มันเวลาเราไปเก็บ
อืม
เวลาเขาเวลาเขาไปเก็บนี่เขาเก็บเก็บเป็นกำกำมัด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 
อืม
เราก็แต่งมาจากคุณมาถึงบ้านก็เอามาเอามาเบยไว้เอามาเอามาพึ่งไว้
อืม
มันมันพอมันเย็นแล้วเอาจุบน้ำจุบน้ำเสร็จแล้วก็เอามาห่อผ้า
อันนี้มันเด้งแล้วเนี่ยเด้งเลยเนี่ยเนาะยอดมันเด้งเนาะ
อืม
โอ้ยยอดงามคักงามแน่โถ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 อิมจ้ะ เออ ผักหวานปลาแต๊ะๆเลยบอก
ผักหวานป่า
ปลาแต๊ะๆเลยน่ะ
อืมเก็บมาเลยเนี่ยไปเก็บมาเลยไปหาโมงเช้าเนี่ย
โอ้ ต้นมันสูงวะเหรอ
บ่สูง มีตัวสูงต่ำ
เออ อ๋อ
แต่ว่ามันธรรมดาแล้วมันต้องเมื่อยเหนื่อย
โอ้มันก็อีดกระเด็ดมันฮ้อนเนาะ
แดดร้อนแล้วก็
ถ้าแหอยู่บ้านนี่ก็จะ
โอ้โห แท้ๆแล้ว
เออถ้าอยู่บ้านนี่ก็เต็มที่เนี่ย ไปเก็บกลับไปกี่โมง
ห้าโมงครึ่ง
ไปตั้งแต่เช้าเลยนี่
ไปประมาณสักหนึ่งโมงครึ่งกับห้าโมงครึ่ง
โอ้โห
คืนเขาดอย
ได้ขึ้นดอยเห็นนี้
ดอยกิ้งดอย ขึ้นเขาขึ้นดอย
จะไปอย่างเนอกแจเนาะมีเต้าหินเต้าผาเต้าดอย
ก็พออยากให้ได้แล้ว
อยากได้อย่าง
ว่าไปหาเงินสตังค์จากสตังค์ใจกะ
อืมก็ยังว่าเนาะคนเฮากับบ่เหมือนกัน
หามาขายเฮาอยู่บ่ได้บ่ได้มันก็บ่มีหยังรายการหยังไดบ่ล่ะก็ต้องหาแบบนี้
เออแห่ได้ก็แห่ไปกะวาดปาด ปืด ปาดโถูโถูโถูงามแต๊ะๆเลยงามของแท้เลย
อืม
อือหือ
ของปลา
แล้วกระแดดท่อนแดดบอลนี่มันแตกยอดได้นี่ผักหวานเนี่ย
มันก็แตกจากมันอยู่บนต้นมันได้เกี่ยวกัน
ฮะ
มันมันมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยแตกของมันเอง
ไม่ได้หดน้ำบ่
บอกเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่ป้าให้ไปหดน้ำให้
ก็พาจะไปหู้
เมื่อทุกวันบ้านน่ะ
ก็พาจะไปหู้แล้วเนาะ
อืม
ถ้าไปงามได้จะได้น้ำก็บ่ได้หดอยู่ในบนเขาบนดอย
เก็บจากปุ้นมันบ่ได้งามเก็บปุ้นมามันมันเป็นยอดสดแหละ
อือ
เข้ามาเขาก็มา สูบน้ำไม้แล้วก็ตั้ง
โอ้โหยิ่งเลยบ่จ้า อ่าจะได้ก็สู้ๆเด้อจ้าเด้อ
ครับ
ห้อมไผ่ห้อมมันเออลู่ทางไผ่ลู่ทางมันมีแหงกลับไปเก็บก่อนเนาะ
ครับ
อืมเลย โอ้โห งามแต่งามว่าผักหวานป่า